สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีนะครับแต่สวัสดีปีใหม่ นะ เออต้องเพลงอะไรนะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้าน เปตาไปใจกินเดินลาบาทำบุญทำบุญตาบานทำบุญลุมชาติ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยอาจารย์ร้องเพลงเนี่ยดำน้ำนะจำเนื้อไม่ได้นะบอกบอกตรงนะเออสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปดูดวงชะตารายวันนะครับ หรือถ้าเลือกอีกชื่อหนึ่งนะ เรียกว่าดูดวงดาวไปวันๆนะ ประจำในวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว กำลังเหล่มอง มาดีแดงทำไมไม่กินอาหารเนี่ย เออ อุตส่าห์ให้เยอะแยะ เหลือน้ำมันเน่า ปล่อย จริงๆเลยนะ เออ แรมเก้าค่ำเดือนห้าปีขาน วันนี้ <coughs> ยังขานอยู่นะ ต้องสิบสี่ก่อน เออ ดวงอาทิตย์ย้ายก่อน นายดวงอาทิตย์ย้ายมาเข้าสู่ราศี อ่าเมฆเนี่ยเป็นมหาอุดเนี่ยนะครับแต่ดังคำพยากรณ์ที่ว่า อุดอาทิตย์เรืองเดชวิเศษล้ำรู้ว่าธรรมรือเลิศประเสริฐศรีมิตรสหายหอจมทุกคนมีจะได้ดีมีเดชากว่าพงพันธ์ประกอบด้วยยกศักดิ์จะสำเร็จเป็นบำเหน็จแก้วแหวนแสนมหันต์ทั้งเงินทองโสภาสุธาคัน ทั้งแพรพันจิตโอบโลภไม่ไหว จะชนะศัตรูหมู่ทั้งสิ้น ผิวเนื้ออินการเกตตามเพศใสความคิดอ่านก็ประเสริฐเลิศวิไล ล้วนแต่ได้ความสุขทุกไม่มีโอ้โห แหมคำกรหรือแหม ท่องอะนะ <laughs> ปีหนึ่งใช้หนหนึ่ง <laughs> เออยังจำได้เว้ยแหมใช้ได้ใช้ได้เออยังไม่เป็นอัลไซเมอร์นะ แหม <coughs> ตรงวันที่สิบสี่ก่อนนะถึงจะเปลี่ยนจากขานนะเป็นปีเถาะ <coughs> นะ <coughs> เดี๋ยวเผลอๆลืมอะ <laughs> นะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ห้ามทำการมงคลใดๆ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยเพราะว่า วันนี้เนี่ยนะยังถือว่าเป็นวันโลกาวินาศอยู่นะ เออวันโลกาวินาศอยู่มันต้องหลัง วันที่สิบหกไปแล้ว วันเถลิงศกเนี่ย นะเขาถึงจะเปลี่ยนตามกาลโยชน์เนี่ย เออ <coughs> อันนี้ เดี๋ยว ต่อมา อ่าพูด ความฝันนะนะ สำหรับผู้ที่ฝันในแรม หกแรมเก้าค่ำเนี่ย <coughs> ถือว่าความฝันดีเสมอนะฝันร้ายก็จะกลายเป็นดีนะครับ เออเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใด ฝันก็ให้มันฝันให้ดีเข้าไว้นะแหมเนี่ยนะเอออาจารย์เนี่ยขอขอบคุณมากนะ เอฟ ซี แฟนคลับนะติดต่อมาดูดวงชะตานะครับเป็นจำนวนมากแล้วก็บางคนก็ติดต่อมาดูโชคลาภ เออคำนวณให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง แม่นที่สุดในสามโลก นะแต่ว่ามันต้องขอความเข้าใจหน่อยนะ <laughs> คือถ้าในไทยเนี่ยก็จะมีลอตเตอรี่ใช่ไหมเออเลขท้ายสองตัวสามตัวธรรมดา สองตัวสามตัวธรรมดาคำนวณได้เหรอ นะแต่นี่เป็นลูกค้า วี วี ไอ พี ครับ เออลูกค้า วี วี ไอ พี นะก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง นะคุณโสระยานะครับเออนะได้โอนเงินให้อาจารย์นี่ก็จำนวนมากอะนะที่อาจารย์ได้เคยบอกให้ฟังอะนะเออโชคลาภเนี่ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดูให้เสร็จแล้วปุ๊บเอาไปเลย ร้อยล้านพันล้าน นะอาจารย์เพิ่ง เข้าใจอะนะ <laughs> <laughs> เออคือต่างลอตเตอรี่ต่างประเทศเนี่ยนะไม่ใช่ของไทยนะต้องขอใจนะลอตเตอรี่ต่างประเทศมันจะมี Powerball นะ Powerball จะออกทุกวันจันทร์วันพุธวันเสาร์ นะสองคือ Mega Million อะไรเนี่ยออกวันอังคารวันศุกร์ วัน อ่าแล้วก็อย่างที่สามซุปเปอร์ลอตโต้ออกทุกวันพุธวันเสาร์ <coughs> เออนี่ไง และตัวเลขที่คำนวณเนี่ยก็ต่างกันนะ เออ Powerball เนี่ยตั้งแต่ศูนย์เนี่ยถึง ห้ามเกินหกสิบเก้า หมายถึงจับเป็นคู่คู่เออห้าคู่เงี้ย แล้วก็จะมีแจ็คพอตตัวเลขก็ห้ามเกินยี่สิบหก ตั้งแต่ศูนย์ถึงยี่สิบหกใช่ไหมหนึ่งถึงยี่สิบหกนี่แหละ แต่นะนี่เพิ่งเข้าใจนะ <laughs> เอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เออนะ Powerball ห้ามเกินห้าสิบเก้าแจ็คพอตยี่สิบหก นะ Mega Million ก็ห้ามเกินเจ็ดสิบเออแจ็คพอตห้ามเกินยี่สิบห้าก็คือตัวเลขอะนะ แล้วก็ซุปเปอร์ลอตโต้ก็ห้ามเกินสี่สิบเจ็ด เออแล้วก็แจ็คพอต ห้ามเกินยี่สิบเจ็ด เอ่อตัวเลขอะนะประมาณนี้ นะต้องคำนวณก่อนนะใจเย็นเออรวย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  นะอันนี้ไม่อันนี้เป็นของต่างประเทศนะขอให้เข้าใจด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ลอตเตอรี่ของไทยนะ ต้องคำนวณเป็นคู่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 เออหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่แล้วก็จะมีอีกคู่หนึ่งเออซึ่งเป็นแจ็คพอตมันก็ต้องถูก ถูกแบบถูกทุกตัว ก็ดีนะลอตอะไรลอตเตอรี่ต่างประเทศเนี่ย ออกทุกอาทิตย์เออ ของคนไทยอ่ะ สิบหนึ่งสิบหก <laughs> หนึ่งสิบหกแหม มีหน้านะเออนะแล้วแต่นะแล้วแต่ อันนี้ เดี๋ยวต่อมาจะมาถึงเสียงเซียมซี ประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ <coughs> สาธุ ใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองไหลทองรวยนะ ได้เซียมซีใบที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนะ โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยนะครับแม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีแต่ก็จะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นเป็นเงาตามตัวท่านจะต้องดำเนินทุกอย่างด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะครับสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้จะยังไม่เป็นไปตามที่หวังสักเท่าไหร่นะเออแต่อนาคตที่สดใสกำลังรอคอยคุณอยู่พูดถึงด้านความรักของท่านและคนรักจะเกิดปัญหาจนไม่สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ ส่งผลให้ท่านต้องเลิกราหย่าร้างกัน นะครับต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้ การค้าของท่านเนี่ยอาจจะขาดทุนหรือเกิดความเสียหายได้ นะครับท่านจะต้องรอบคอบในเรื่องการดำเนินการกิจการต่างๆนะครับ เออและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความซื่อสัตย์ซื่อตรงก็ต้อง อ่าทำให้ดีนะครับ ด้านของการสมัครงานเนี่ยหางานทำค่อนข้างลำบาก นะแต่ก็มีช่วงเวลาที่คุณจะได้งานทำนะคะแนนสอบไม่ค่อยดีนะครับพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพ ถามถึงโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงอันตรายนะแต่ ท่านก็ต้องระวังสุขภาพนิดนึง เออต้องดูแลให้อย่างสม่ำเสมอ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคส่วนหัวโรคไตโรคเยื่อกระเพาะอาหารอักเสบ เออเนี่ยต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับนะ สวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะหกสิบเจ็ดไร่สองงานเก้าสิบสามตารางวานะครับแล้วก็ที่ดินเก้าไร่สามงานห้าสิบสามตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยนะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาพูดถึงในเรื่องของสีกันก่อนเลยนะครับสีที่ควรเว้นในวันนี้ให้เว้นสีม่วงม่วงไม่ดีนะเพราะสีม่วงนี่ถือว่าเป็นกาลากินีประจำวันในวันนี้ นะครับและสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีส้ม สีเขียวสีฟ้าสีแดงสีขาวเป็นต้น นะครับแล้วก็สีที่ดีที่สุดก็คือสีแดงแรงฤทธิ์ นะครับแล้วก็สีบานเย็น นะ ส่วนอัญมณีก็คือทองคำนะครับเพชรแล้วก็ทับทิมนะก็ถือว่าจะเสริมดวงชะตาในด้านของโชคลาภนะครับ และทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ ทิศใต้เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับมาพูดถึงการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำวันนะครับแต่จะดีหรือไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปลี่ยนชุดใหม่ในวันพฤหัสบดีนี้ก็ถือว่าเป็นสวัสดีมากนะครับสระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษานะครับตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดาจะรักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคลาภนะครับต่อมามาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดนะครับประจำในวันพฤหัสบดีนะครับว่าในแต่ละวันทั้งเจ็ดวันนี้ดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในดวงชะตา เพราะฉะนั้นมันเริ่มต้นจากคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์เนี่ยถือว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นกาลากินีสัญจรประจำในวันนี้นะครับหมายถึงเจ้าชะตาเนี่ยจะต้องระมัดระวังความเสียหายต่างๆที่มีเข้ามามากจนตั้งตัวแทบไม่ติดนะครับหรือปัญหาเก่าๆสร้างความเสียหายให้กับเจ้าชะตาหรือเจ้าชะตาอาจจะต้องมีเกณฑ์การขายบ้านนะขายที่ดินนะครับต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับการถูกกระทำจากเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับต่อมานะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสีประจำวัน นะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภเข้ามาแบบง่ายๆและได้อย่างรวดเร็วชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับหรือจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาก็ได้ในวันนี้นะครับต่อมานะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำในวันนี้นะ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่อนหวานมากขึ้น จะมีเพื่อนหรือสังคมที่ดีนะครับหรือคนรอบข้างส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นผู้หญิงมากนะก็จะมีเกณฑ์การพูดคุยเจรจาก็เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะครับและการเงินของเจ้าชะตาก็จะมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตานะครับ ต่อมาดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาจะเหน็ดเหนื่อยกับความมุ่งมั่นต้องมีความเพียรความพยายามมากขึ้นซึ่งผลตอบรับก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ตั้งใจต้องเหน็ดเหนื่อยกับคนรอบข้างที่เป็นผู้ชายที่มีลักษณะเป็นคนผิวสองสีรูปร่างท้วมพูดจาไม่ค่อยเพราะไม่ค่อยมีหางเสียงมักเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะต้องอดทนทำให้ดีที่สุดนะครับต่อมานะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธประจำในวันนี้ถือว่าเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การติดต่อเจรจาสื่อสารต่างๆจะส่งผลให้ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมหรือได้รับการช่วยเหลือจากสังคมทั่วไปคนรอบข้างหรือมีผู้ใหญ่ที่มีลักษณะเป็นคนช่างพูดคุยเก่งผิวขาวรูปร่างท้วมใบหน้าออกแป้นๆเล็กน้อยให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนเจ้าชะตาเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมานะครับดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันนี้ถือว่าเจ้าชะตาจะมีความรู้ความสามารถวิชาการมากขึ้นแม้กระทั่งคนรอบข้างหรือสังคมที่เจ้าชะตาคบหาสมาคมอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสังคมที่มีความรู้เป็นนักวิชาการเป็นหลักหรือเจ้าชะตาเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนเจ้ากฎเจ้าเกณฑ์จู้จี้จุกจิกมีระเบียบมากขึ้นนะครับต่อมานะครับดวงชะตาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนประจำในวันนี้ นะถือว่าเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล คือถ้าเจ้าชะตาไม่ได้เจ็บไข้เองก็ต้องมีเกณฑ์การเข้าไปเยี่ยมคนไข้ที่อยู่ในโรงพยาบาลหรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องอะไรก็ได้หรือคนรู้จักนะครับที่อยู่ในโรงพยาบาลหรือในปีนั้นอาจจะต้องไปงานศพบ่อยกว่าปกติไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ครั้ง และก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับโรคลมทุกชนิดรวมถึงโรคเวรโรคกรรมด้วยนะครับต่อมาดวงชะตาคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาฐานะทางการเงินของเจ้าชะตาเนี่ยจะส่งผลให้สังคมคนรอบข้างมีความศรัทธานับถือและเกรงใจเจ้าชะตามากขึ้นทำให้เจ้าชะตามีชื่อเสียงมีอำนาจบารมีที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นตามเกณฑ์ดวงชะตาตามเกณฑ์อายุโหรนะครับถ้าดวงชะตาของใครในปีนั้นดาวเสาร์เสียเป็นกาลกินีห้ามไปงานศพเด็ดขาดในปีนั้นนะครับหรือถ้าเป็นบุคคลซึ่งสำคัญในชีวิตของคุณนะครับนะซึ่งคุณไม่สามารถไปได้เนี่ยนะก็ให้คุณใส่ซองก็ได้นะครับใส่ซองทำบุญร่วมงานไปอาจจะใส่มากหน่อยนิดนึงก็ถือว่าดีในดวงชะตานะครับมาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้กันเลยนะครับคือวันนี้ก็จะมีเฉพาะอิทธิพลดาวพระจันทร์ย้ายราศีเนี่ย ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ยนะครับ จันทร์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีมังกร เพลงชาวราศีกรกฎเนี่ย นะครับ ก็จะมีโอกาสมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร มีลาภปากนะครับ มีโชคลาภนู่นนี่นั่น นะเพราะฉะนั้นดาวจันทร์ในวันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ คุณจะมีเงินมีทองมีโอกาสที่ดีเข้ามานะเออชาวราศีมังกรแล้วก็ชาวราศี ก็กรกฎนะครับนะ เออก็ถือว่าจะมีเสน่ห์ในตัวเองนะครับเพราะได้ตำแหน่งจันทร์อดิศร นะ งั้นดวงชะตาในวันนี้ในเรื่องของการงานเนี่ยก็ยังถือว่าดีอยู่ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร แต่ทางด้านการเงินเนี่ยคุณอาจจะมีรายจ่าย นะครับอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรือมีแรงกดดันในด้านของการเงินเนี่ยนะมีเรื่องเสีย เงินเสียทองมีรายจ่ายอยู่นะ ส่วนด้านความรักเนี่ย นะครับก็ยังมีโอกาสที่ดีในเรื่องของความรัก ในวันนี้เข้ามานะครับในดวงชะตาของคุณ โอเคมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ ราศีเมษเนี่ยกรรมะอย่างลาภะ นะครับคืองานของคุณที่ทำเนี่ยจะนำพามาซึ่งผลประโยชน์อยู่แล้ว ผลกำไรนู่นนี่นั่นคุณก็ทำให้ดีที่สุด นะครับแต่ดาวการงานวันนี้เสียเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังปัญหาอุปสรรคเก่าๆนู่นนี่นั่นนะครับเออคนที่ผิวคล้ำจะสร้างปัญหาให้คุณเนี่ยต้องระวังนิดนึง ดาวประจำตัวคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มากส่วนด้านการเงินวันนี้ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านประสบผลความสำเร็จ นะด้านความรักก็มีความสุขดีอยู่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยพฤษภดาวงานยังอยู่วินาศ นะครับระวังความเสียหายระวังปัญหาในด้านของสุขภาพนิดนึง นะส่วนด้านการเงินเนี่ยดาวพุธก็ยังเป็นวินาศ ในช่วงนี้คุณพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ให้ระวังคำพูดนิดนึง นะครับแต่ถ้าคุณพูดตัวเลขอะไรลอยๆออกมาก็ไปซื้อลอตเตอรี่ตามนั้นก็จะนำโชคลาภมาให้กับชาวราศีพฤษภ นะครับและดวงชะตาคุณในด้านของ ความรักเนี่ยนะครับคู่ครองก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงินด้วยเช่นกัน นะต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนเมถุนในเรื่องการงานเป็นเกษตรงานวันนี้ถือว่าบริเจ้าชะตามีบริวารมีบริวารช่วยเหลือในเรื่องการงานได้ นะครับส่วนด้านการเงินของคุณในอิทธิพลดาวพระจันทร์เนี่ยก็อยู่มรณะ นะมีรายจ่ายไปทางไกลต่างถิ่นต่างแดนเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ ดวงความรักในวันนี้ก็ไม่ค่อยดีมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่ม นะ ความรักของคุณก็โอเคดีนะแต่ว่าให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ กรกฎเนี่ยถือว่าคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้ามนู่นนู่นนี่นั่นนะครับในด้านของการเงินในอิทธิพลดาวศุกร์ นะดาวอาทิตย์อยู่ภพสู่พระเออวันนี้การเงินการเงินคุณเนี่ยจะมีเข้ามาอย่างรวดเร็ว นะครับชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนี่ยนะเอองานก็ต้องรอบคอบให้ระวังให้มากนะครับคุณอาจจะมีอารมณ์เบื่อเซ็งไม่ค่อยได้ดังใจ นะในดวงชะตาคุณส่วนด้านความรักเนี่ยความรักเก่าๆไม่ค่อยดีนะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงคุณตนุยังมรณะอยู่ นะครับให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพเพราะหลายคนที่ เห็นเนี่ยนะบางคนก็เจ็บป่วยนู่นนี่นั่นไม่สบายเอออดทนนะนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยเดี๋ยวก็ดีขึ้น ในด้านของการเงินการทองเนี่ยดาวการเงินก็อยู่สู่พระ ถือว่าการเงินคุณจะประสบความสำเร็จนะครับถ้าคุณจะพูดคุยเจรจาเรื่องเงินเรื่องทองก็ถือว่าดี นะและดวงคุณในด้านของการงานเนี่ยดาวศุกร์ก็เป็นเกษตรอยู่การงานมีโอกาสที่ดี จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแต่ให้ระวัง ปัญหาในเรื่องความรักนิดนึงต่อมาชาวลัคนาราศีมังราศีกัน ชาวกันเนี่ยดาวงานคุณยังเป็นมรณะก็ต้องระวังในเรื่องของการงานให้ดี นะครับส่วนด้านการเงินเนี่ยดาวศุกร์คุณจะประสบความสำเร็จคุณจะมีเงินมีทองเข้ามาดีนะของชาวราศีกัน นะครับส่วนด้านความรักก็มีความสุขดีอยู่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ตุลดวงคุณเนี่ยด้านการงานนะครับดาวจันทร์อยู่ภพพันธุ บางคนก็เอางานหรือสิ่งที่คุณรับผิดชอบกลับมาทำที่บ้านวันนี้คุณจะมีเงินมีทองเข้ามานะชาวราศีตุลเนี่ยรู้ไหม เออมีโอกาสที่จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับดาวการเงินคุณเนี่ยวันนี้ก็ต้องขยันให้มาก นะครับขยันมากได้มากนะคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนคุณดีในดวงชะตา ให้ระวังเอกสารสัญญารวมถึงเรื่องของคำพูดด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ชาวราศีพิจิกดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยอิทธิพลดาวพระอาทิตย์คุณเนี่ยอยู่ภพปุตตะ นะครับการงานของคุณสิ่งใหม่ๆบอกได้เลยประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี นะครับส่วนด้านการเงินก็ถือว่าได้เงินได้ทอง นะโชคลาภหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรความสำเร็จให้กับคุณ นะครับต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูดวงคุณด้านการงานเนี่ยนะครับดาวกัมมะปุตตะ งานใหม่ๆถือว่าเป็นผลดีนะครับได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน เออให้ระวังในเรื่องของเอกสารและคำพูดด้วย นะส่วนด้านการเงินการทองจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่เพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้โลกออนไลน์โซเชียลก็ไม่ค่อยได้ดังใจ เดี๋ยวมีปัญหาอุปสรรคนะครับ ต่อมาชาวราศีมังกรมังกรดาวประจำตัวคุณเสียเนี่ยให้ระวังปัญหาเก่าๆถ้าใครไม่มีก็ให้ระวังกรรมเก่าคุณจะมีเหตุต้องเสียเงินเสียทองอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับในด้านของการงานดาวศุกร์เป็นเกษตรงานของคุณในวันนี้ก็ถือว่าดีอยู่ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร ส่วนการเงินคุณจะได้จากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมดวงคุณวันนี้ไม่ค่อยดีระวังความเสียหายอุบัติเหตุรวมถึงในเรื่องของกรรมเก่า นะต้องสวดมนต์พระนิดนึงในด้านของการงานวันนี้อาจจะเบื่อเซ็งไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับคุณอาจจะเหนื่อยนะด้านความรักเนี่ยถือว่าคู่ครองหรือคู่สัญญาเนี่ยก็จะช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงินการทองให้นะครับ ต่อมาชาวราศี มีน มีนเนี่ยในเรื่องงานคุณดาวศุกร์ดาวพฤหัสบดีเนี่ยคุณเนี่ยดีนะครับ สมัครงานก็มีโอกาสได้งานประสบความสำเร็จจะมีโชคลาภหรือสิ่งที่ดีๆเข้ามาในดวงชะตาของคุณ นะส่วนด้านการเงินของคุณเนี่ยก็ถือว่าต้องขยันให้มาก ขยันมากได้มากนะครับความรักคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนดี ของชาวราศีมีนนะครับโอเคครบสิบสองราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มณีแดงเนี่ยนะที่ไม่กินอาหารกินอาหารเหลืออีกแก นะเบื่ออาหารหรือไงหรืออากาศร้อน ชุด ใบที่หนึ่งนะครับ ชุดใบที่สอง ชุดใบที่สามโอเคเวลาสิบวิเริ่มชื่อของซาสีของชื่อเปิดก็จะใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า สามดาบนะครับเปิดเจ็บไข้ได้ผลไม่สบายระวังสุขภาพ นะการงานกับหุ้นส่วนก็จะมีปัญหาการเงินมีเรื่องเสียเงิน ความรักไม่ค่อยดีนะครับมีเกณฑ์การพลัดพรากจากกัน ต่อมาคุณได้ไพ่ใบที่สองคุณได้วับ เก้าไม้เท้านะครับคือดวงชะตาคุณเนี่ยด้านการงานในช่วงนี้หยุดนิ่ง นะแต่คุณก็มักจะหงุดหงิดไม่ค่อยได้ดังใจอยากเปลี่ยนงานย้ายงานด้านการเงินก็ฝืดเคืองนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยมีเกณฑ์การหึงหวงนะ ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟัก สี่ถ้วยนะครับดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานคุณอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจในเรื่องของการงานไม่ค่อยมีความก้าวหน้ามากนะการเงินก็มีพอใช้ นะครับการเงินมีพอใช้ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยถือว่าคุณเป็นคนที่ช่างเลือก นะครับเออนะหาคู่ที่เข้ากับคุณได้ยากนะในด้านของความรัก นะครับโอเคที่ครบสิบสองราศีแล้วนะถ้าอะไรสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ